เฮ้ย เมื่อไหร่เพื่อนจะมาเนี่ย อุตส่าห์แต่งชุดจัดเต็มรอต้องนาน ที่เห็นแต่งชุดจัดเต็มขนาดนี้ไม่ใช่อะไร จะไปเที่ยวไง จะไปเที่ยว วัด อันนี้คือชุดไทยแบบประดิษฐ์เอง เพื่อนช้าจังเลยนะ โอ้ โทรศัพท์เข้าแหละ ไหน ฮัลโหล โอ้ มาหน้าบ้านแล้ว โอเค ไป โอเค ในเมื่อมากันแล้วก็ไปเลยดีกว่านะ เพื่อนจ๋า โอ้ย ฉันมาแล้วทุกคน เฮ้ย สวัสดีทุกคน โอ้ย นี่ฉันจะแต่งตัวจะเต็มอยู่คนเดียวเลยนะฮะ แล้วนี่ก็ไม่แต่งด้วยเหรอ โอ้ย นี่ฉันแต่งแล้วนะ อ๋อ แต่งก็แต่ง แล้วเนี่ย ทำไมถึงไม่แต่งชุดไทยมาเล่าไทยแต่งเป็นเพื่อนกันไง อ่ะก็ แหม มันร้อนจะตายอะเธอ ฉันก็ว่าชุดนี้ก็พอแล้วอ่ะโหแต่เธอแต่งเต็มมากเลยนะ ชุดไทย ไทยเหรอเนี่ย ใช่ นี่ชุดไทย ชุดไทยเวอร์ชันประดิษฐ์เองนะเธอ นี่คุณเพื่อน ไม่แต่งชุดไทยมาด้วยกันเหรอฮะ ก็แบบว่า คือฉันขี้เกียจไปหาชุดอะนะ ชุดนี้มันก็ง่ายดี ชุดใส่ประจำ โอ้ย เอาเหอะ เอาเหอะ ไง เราคงต้องไปแล้วแหละนะ มา เดี๋ยวฉันขับรถเองเลยงานนี้ โอเคจ้า ไปกันเถอะ โอเคเลยเธอ อ่ะ ไป ขึ้นรถ โอเคเลย เธอจะขับใช่ไหม ใช่แล้ว ฉันจะเป็นคนขับเอง นี่ ขึ้นมา พร้อมนะ ปึ๊บ แล้ววัดมันอยู่ที่ไหนเหรอเธอฮะ อยู่หลังโรงเรียนนี่เองเนี่ย ใกล้นิดเดียว โอไฟเขียวเลยไป วัดเปิดใหม่เหรอฮะ ฉันไม่เห็นรู้เลยว่าหลังโรงเรียนมีวัดด้วยอ่ะ โอ้ เนี่ยเขาเพิ่งสร้างเสร็จ นี่ มันไม่ใช่วัดธรรมดานะ ดูวัดทอง โอ้ สวยมาก ใช่ไหม แค่หน้าวัดก็สวยแล้ว โอ้ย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 โอ้โอ้จอด จอด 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 เอ้ยเอาลงรถกันเถอะพวกเธอ จอดอย่างนี้เลยเหรอเธอจะดีเหรอ เอ้ยเอาหน่าจอดแบบเนี้ยไม่โดนรถชนแน่นอนมาเร็วทุกคน เฮ้ย มายัง ฉันมาแล้ว อ๋อเดี๋ยวอีกคนนึงเหมือนจะเปิดประตูออกจากรถไม่ได้อะนะ เอ้ยเธอออกมาเร็วรีบๆตามมานะ นี่ อ่ะมาครบกันแล้วไปเข้าวัดเข้าวัด แหม เริ่มต้นเดือนใหม่แบบนี้มันก็ต้อง เริ่มต้นเดือนใหม่แบบนี้มันก็ต้องมาทำบุญไหว้พระซะหน่อยไหมโห พระองค์ใหญ่มากเลย โอ้ยสวยมากเลยเธอ ใช่ไหมใช่ไหม สวยมากเลยเนี่ยดูพระดิ โอ้พระ งดงามเหลือเกิน โอ้ยนี่มีคนมาไหว้อยู่พอดีเลยนะเนี่ยเอาล่ะพวกเราก็ไหว้กันบ้างดีกว่านะ นั่งตรงไหนกันดีอ่ะโอ้ยนั่งตรงนี้ละกันเนี่ยนั่งแถวๆเนี้ยนั่งด้วยกัน นี่เอาทุกคนไหว้พระเร็วเอาละ ขอให้ดิฉันโชคดีในเดือนใหม่นี้ด้วยนะคะสาธุค่ะ โอ้พระสวยจริงๆเลยนะเนี่ย โอ้องค์ใหญ่มากเลย เนี่ยขอไปดูใกล้ๆหน่อยสิ โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแหมคนที่นี่เขาทักทายด้วยนะ ใครเอาของมาไหว้เนี่ยมีเค้กด้วย โอ้ย มีเค้ก <laughs> เอาซูชิมาไหว้พระด้วยโอ้แต่ละ นี่พวกเธอเห็นไหมมีคนเอาซูชิมาไหว้พระด้วยแหละ <laughs> เฮ้ยไม่แน่มันอาจจะได้ผลดีก็ได้เธอ โอ้ แต่ว่าเป็นพระที่สวยมากเลยเนี่ยอ่ะเราไปดูตรงอื่นกันหน่อยซิมีอะไรบ้าง โอ้อะไรเนี่ย เฮ้ยด้านหลังพระ มีห้องอะไรด้วยเหรอไปดูกันไหมเอ้ยไปดู โอ้ อ้าวไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> เป็นวัดที่ใหญ่มากเลยนะถึงจะมีแค่พระอยู่องค์เดียวก็เหอะ แต่สวยมากเลยนะเนี่ยดู หุ้ยนั่นพวกเธอมาทางนี้เร็ว เอ๊ะเพื่อนหายไปไหนหมดเพื่อน เอ๊ะเจ้าพวกนั้น หายไปไหนกันแล้วเนี่ยฉันอุตส่าห์เจอระฆัง จะแบบว่าชวนไปลั่นระฆังซะหน่อยเอ้ยเดือนนี้เราจะได้ดังๆเอ้ามาอยู่อะไรกันตรงนี้ ฉันตามเธอไม่ทันเลยอ่ะก็เลยยืนรออยู่ตรงนี้ ฉันก็ด้วย โอ้ยนี่มาทางนี้ นี่ตรงนั้นมีให้เคาะระฆังด้วยนะ มันจะได้เป็นแบบว่าเดือนที่เราปังๆไงทุกคน ไหนละเธอไหน ไหนระฆัง นี่ไงเธอ ระฆัง โอ้สวยมากเลยอะ นี่โอ้โห ยิ่งใหญ่ อ้าว เฮ้ยเพื่อนหายไปไหนคนนึงปะเนี่ย เออช่างเขาเถอะนะ เรามากันแค่นี้ก็ได้ยังไงเรากลับพร้อมกันอยู่ดี โอ้ ยอดเลย ระฆังใหญ่มากเลยอะ โอ้ แต่ว่าทางวัดมีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย แหมแค่นี้ก็งดงามมากแล้วนะ นั่นสินะ เฮ้ยนี่แล้วเมื่อไหร่เราจะกลับกันเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิมาวัดทั้งทีรีบกลับได้ไงเราเอ้ยนั่น เธอไปวิ่งอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะเพื่อนฮะ เอ๊ะ เธอเป็นอะไรหรือเปล่านั่นน่ะ ฉันก็ไม่รู้สินะ เอ้ย นี่เธอเราไปถ่ายรูปหน้าพระกันเถอะ ก่อนกลับ ดีเลยดีเลยฉันเห็นด้วย จะได้มีรูปไว้อัพ เฮ้ยตรงนี้มีกล่องบริจาคด้วยนี่ จริงด้วยอ่ะใส่เงินหน่อยไหมใส่เงินหน่อย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวหยิบตังค์ก่อนนะแป๊บนึงนี่ตังค์ ทุกคนอธิษฐานร่วมกัน โอเค ได้เลยจ้า โอเค ขอให้พวกเรา ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะสาธุ สาธุค่ะ สาธุครับ สาธุค่ะ สาธุจ้า อ่ะโอเคพวกเราไปถ่ายรูปกันดีกว่านะจะได้กลับ โอ้จะมาถ่ายแบบว่าบังหน้าคนเขากำลังสวดมนต์กันอยู่ไม่ได้นะ นี่นี่นี่ถ่ายตรงนี้ดีกว่า เนาะว่าไหม นี่โอ้โหเห็นชัดเลยนะเนี่ย มาพวกเรา โพสท่าอะไรเดียเนี่ยฮะโพสท่าถ่ายรูปในวัดมันก็ต้องโพสท่าแบบว่าสำรวมสำรวมมาทุกเธอ นั่นสินะต้องโพสท่าสำรวมสำรวมหน่อย นี่มุมนี้เป็นไง ฉันว่าดี ฉันก็ว่าได้อยู่นะเนาะ ฉันเห็นด้วยอ่ะรีบกดถ่ายเหอะ โอเคโอเค พร้อมนะ1 2เจ๊ โอ้ นี่มองกล้องสิมองกล้องอ๋อลืมโทษที เอานะเอานะ ยิ้มนะจ๊ะ1 2 3แชะ เรียบร้อย เฮ้ย เอาละโอ้วันนี้ก็ไหว้พระอิ่มบุญอิ่มใจกันหนำใจแล้วนะหวังว่าเดือนนี้เราจะโชคดีมีชัย ด้วยแต้มบุญที่เราทำมาในวันนี้เนาะ ใช่ไหมพวกเธอ ใช่แล้ว ใช่แล้วจ้า ใช่แล้วจ้า เอาละไปกลับบ้านกันเถอะ เย่ เย่ เย่